แล้วเอาโต๊ะแบบที่ทุ่งสงเลยนะ เอาโต๊ะเยอะไหมโต๊ะให้คนนั่งอ่ะ
เยอะไหมคะ เหมือนหน้ารอห้าค่ะ
เอา ตา
เอาโต๊ะเยอะไหมลูก
เยอะมาก
เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วยูจะนั่งกี่โต๊ะ
เก
เอ๊ะ
แล้วยูยูเป็น ยูเป็นเจ้าของร้านยูจะนั่งกี่โต๊ะ
ตานานาตา
แต่ยังไงก็คือเปิดได้ได้ทั้งสิบวันนะ
<laughs> ได้ค่ะ
เอาขายให้มามี่ด้วยค่ะไปโชว์ก่อนช่วยช่วยซื้อหน่อยนะคะพี่พี
ทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณแม่คะหรือว่าเปิด
ทุกวันไปเถอะ
่ อืมนั่นนั่นนั่น
ได้เลย
พี่ไม่พี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
นั่นนั่น
ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าคือจันทร์ถึงศุกร์อย่างน้อยเด็กนักเรียนเลิกเรียนก็ได้มา
ใช่
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเริ่มเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงคะคุณแม่คะ
สี่โมงไหม
เปิดร้านห้าโมง
ค่ะ
แต่เราไปเตรียม
เราต้องไปวางตั้งแต่
บ่ายสาม
บ่ายสาม
ไม่ใช่เรานะ
พวกหนู
อืม
แล้วจะไปชม
ได้เลยค่ะ
หาอุปกรณ์ให้ก่อน
คุณแม่จะเอาเป็นแบบ
เอ้ ย
เก้าอี้เล็กหรือว่าเอาเป็นเสื่อดีคะ
เป็นเสื่อกับตัวญี่ปุ่นเหมือนทุ่งสง
อ๋อใช่ใช่เอาเป็นเสื่อดีกว่าเนาะ
ไม่เอาเก้าอี้มันนั่ง
เป็นเสือ
ใช่ค่ะ
ลำบาก
นั่งนั่ง
เอาสักกี่ชุดดีคะห้าสิบชุด
สี่สิบกว่า
สี่สิบได้เลยค่ะ
อุ๊ย มันเขียนว่าฮัลโหลคีจี
<laughs>
อุ๊ยอันนี้ป้าดี้เห็นยูลงรูปด้วยค่ะที่ยูมีเกียรติบัตรค่ะป้าดี้เห็นอันนั้นคือรางวัลคนเก่งเหรอคะ
สี่สิบโต๊ะพอ
ได้ค่ะ
โอ้ยยูไปทำอะไรมา
เรียทำอะไรลูก
อ๋อน้องดูอะไรอยู่
อ่ะสองสาวช่วยขายไฟเบอร์แม่ก่อน ใครขายเก่งเนี่ยดูซิ ใครขายเก่งอ่ะ
อ่ะยูขายคนแรกค่ะ
เอาถือเลย เอาเดิน
อ่ะ
เริ่มเลยค่ะ
โชว์เลยค่ะ
อ่ะลองดูถ้าถ้าถ้าใครพูดแล้วตัวเลขด้านหลังมันมันเปลี่ยนคน
ให้จาย่าขาย
เปลี่ยน
นั้นขายได้อ่ะ
อืม โอเค
อ่ะเดี๋ยวทุกคนขายได้หมดเลยอายุ
อ่ะ
โอเค
คนที่หนึ่ง
เอา
เริ่มยูขายเลยค่ะ
ช่วยซื้อ
ไฟเบอร์ขายยังไงคะ
อ่ะเปลี่ยนแล้วตัวเลขเปลี่ยนแล้
อุ้ย
ว้า
ว
วยูเก่งมา
ยังไม่
ก
ช่วยซื้อหน่อย
พูดเลย
จูชูทำแบบนี้ไง
นะคะ ไม่ได้
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ได้ค่ะลูก
ไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะยูค่ะ
มันเล่
อ๋อเหมือนมันเรียกได้สวยไหนทำใหม่สิ
มันก็ขึ้นเลขเลย
เอาบัลเล
อ๋อ อุ้ยเปลี่ยน่อีกแล้ว
ถือเร็วถือเร็วค่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ช่วย ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
ลองทำดูสิปะดิ
ช่วยขายหมามีหน่อยหนูจะย่าขายเลยเห็นไหมคะ
อืมอืมอืม
จาย่าถือแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยน
เอาจาย่า
อ้าวมามีมามี
เอ้าไม่เปลี่ยน
อ๋อเขาเขาอ่าพี่พี่บอกว่าต้องให้พูดค่ะพี่พี่ต้องบอกว่าพูดขายค่ะเอาหนึ่งสองสามอยู่คนที่หนึ่งค่ะ
ช่วยช่วยซื้อหน่อยนะคะ
เล่นซ่อนแอบกัน
อ่าเล่นซ่อนแอบกัน
ใครเป็นใครเป็นคนนับยกมือขึ้นปาดีโอเคปาดีมันไปแอบกันวันนั้นหนูไปแอบกัน
อ่าแนนโนไปยายแป้วยูจินไปแอบหมามีต้องนั่งดูจาย่าตรงนี้
ได้เลย อ้าวนั่งรอแอบกัน
One two three four five six seven eight nine ten
เรามีคิวอยู่แล้วเหรอ
ไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งสิ
โอเคไปค่ะ
ถ้ายังไม่มีก็ไม่ได้แล้วเผื่อหนูไม่นั่นต้องเอาคิวที่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคใจ
อะค่ะ
งั้นบอกว่าเดี๋ยวเราแจ้งคิวกลับไปดีกว่า
เอ้ย พี่ยูอยู่ไหนนะไป
พี่ยูอยู่ไหนจะไป
ได้
นะ
จัดการ
เพราะว่าตอนแรกถามเขาแล้วว่าเขาจะรอไหมเดี๋ยวถามคุณเจนนี่แป๊บเดียวเผื่อขึ้นซ่อมให้ได้
เมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งนี้
เขาบอกว่าขอเป็นวันจันทร์ก็เลยบอกว่าคุณเจนนี่รับไลฟ์วันอังคารกับพฤหัส
ใช่แต่ว่าวันอังคารพฤหัสก็มันก็ต้องมีลูกค้าด้วยไง
ใช่ใช่
มันจะได้พร้อมกัน
งั้นเดี๋ยวเราค่อย confirm คิว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ใช่
อ่ะอ้วมมา
อุ้ย เหมือนอะไรคุณคุณตรงนี้
เช็ดน้ำมูกให้หน่อยหน่อย เช็ดน้ำมูกค่ะ
เลยเลย
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนี้เจอของเล่นแล้วจะแบบคึกคักคึกคักไปหมด
อืม
ฮะ ฮะ
ไปคะ
ฮะ
เดี๋ยวยูหาค่ะ
ฮะ
โอ้
หลานหลานไม่พอเลย
กดในตะกร้าเลยนะคะไฟเบอร์ราคาดีนะวันนี้กดได้เลยเช็ดน้ำมูกหน่อย
เอาเดี๋ยวยูไปดูน้องก่อน
มาพี่ของได้เลย
ใครปิด ใครแอบ
อ่ะในนกในนกปีกในนกเจอคนแรกในนกปีก โอเคยูแอบนะ
เดี๋ยวนกไปปิดตรงอื่น
ไอ้ไปเป็นตรงนู้น
อ่ะลูกค้ากดตะกร้าไฟเบอร์ได้เลยนะ
กดได้เลยกดได้เลย
มาพี่แอบตรงไหนดี
นับหนึ่งถึงสิบ
นับคนนับ
แอบเจอแอบดูสองเลยนะ
one two
อะไรอะไร
แอบตรงไหนดีแอบหลังได้เลยนะ
พี่จินแอบตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้
พี่ ของจริง
five six
ระวังไฟระวังไฟ
seven eight nine ten ไปแล้วนะ ยูอยู่ไหนเอ่ย
อยู่สระน้ำ ไปหาสระน้ำเลย
ใจยากนะ
เอ๊ะตาล่า ตาล่า ไอ้แม่โทรหาซูที่มาวันที่หนึ่งใช่ไหม
ยูอยู่ไหนนะ
อยู่สระน้ำค่ะ
ตาได้ ค่ะ
โอ๊ย
เอ้า
หาเจอตลอดเลยนะ
เดี๋ยวหนูจะนับนะทุกคนจะแอบเลยนะ ไป
ไป
อายุนับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว หายไปไหนกันหมดน่ะ เจอแล้ว
ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ค่ะ
เจอแล้ว
เจอเราทำยังไงคะ
ขอบคุณออเดอร์ไฟเบอร์นะคะลูกค้า
โอเค
เก็ตโก
เอาเรียนลบอ่ะ
ไปหาเด็กนกกัน
โอเค ไปเลยค่ะ กินขนมแล้ว
ยู ยูยูยูค่ะ ไม่รับได้หรอสู้สู้ ทูจูไม่รับได้
จะอยากเล่นด้วยเหรอลูก
เจอเนโน่ก่อนเนาะ
แล้วก็ก็ทำอะไรกันคะ
เนโน่หลงเบอร์สองต่อไปโฮปิตา
ก็ทำอะไรกันคะเออเออ ไม่รับไม่รับไม่รับ
ออกไป เรียนได้ปิดตา
วันที่หนึ่งนี้มาไหม
เรียนได้ ปิดตา
ได้ค่ะหนึ่ง
แอนน้องใหญ่ดี
สอง สาม
อายุ สาม
สี
อื่ม
ขายของ
ห้า หก เจ็ด แปด
ดูน้องด้วย
เก้า สิบ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น
ตาล่า
อยู่ไหนกันนะ อะอยู่ไหนกันนะ
ตาล่าค่ะ
ตุ๊บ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 
แต่อยากเล่นด้วยแล้วดูสิ
เด้อยู่อยู่
ใจย่าค่
เรโน่อยู่ไหนเรโน่
ไปหาเรโนกัน
ะ ตาล่าค่ะ
เรโน่อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
ดูหาเป็นแล้วอยากเล่นด้วยอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ดีนะหมาอ่ะน้องตีเริ่มอยากเล่นด้วยนี่
เอ้า
อยู่นี่
น้องอยากเล่นด้วยค่ะยู
อ้าว
อ้าว
อยากเล่นด้วยหันอยู่เนี่ย
มามีมามีน้ำแดงนะ
อ้าว
แล้วก็นี่
หนึ่ง
ยูแอบหาเลยค่ะ ยูโน่
อันนี้เดิม
อืม
อาตาน้องก็อยากเล่นเอ้าน้องก็อยากเล่น
อันนี้มาแล้วแล้ว
อันน้องก็อยากเล่นกับเขานั่นน่ะนะตานะ
ยู จาย่าหาเราไม่เจอหรอกเพราะจาย่าเดินเดินไม่ได้
อื ม
ไม่
โน
อืม
แล้วใครหาเราล่ะคะ
หน้าแหววแบบเลยใจย่าเนาะ
กินกับเด็กก่อนนะ
หน้าตึง หน้าชมพูหน้าขาว
มามีส่งมา
อ่ะ
แต่ย่าผิวดีมากเลย
เสียงใคร เสียงใครอยู่ไหนคะ
แม่บอกเลยอยากกินหมากแรงกูต้าแม่
อยู่ไหน
อยากเป็นอะไร
น้องค่ะ
แต่ก็อื้อวันหลายรอบเหมือนกันนะคะจง
กินไฟเบอร์
ใช่ ไม่รู้แอบกินบ้างไหม
ใจย่าหาใหญ่แล้วเร็วๆ
โอ้อยู่ไหนคะเร็วๆมาเร็วมาเร็วมา
ยูน้องหาแล้ว
มาเร็วค่ะ
ยูไปจะเอ๋น้องเร็ว ไปจะเอ๋น้องก่อนเลย ไปเลย
มาเร็ว ฮะ
จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ
เอา
มามีมามีก็เดินไปหาได้ไหมอ่ะให้แม่ดูแลน้อง
ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
มามีเลย
ป้าน้อยไปไหนคะวันนี้ป้าน้อยไปไหนนี่
ห้องน้ำ
มามีค่ะ เดินไปได้ไหมอ่ะให้แม่เฝ้าน้อง
ได้ค่ะ
แม่ปวดอึ ถ้าแม่เดินแม่จะอึออก ไอ้ไงแป้วิ่งก่อนนะ
ไม่
ไอ้บัดดี้ปิดตา
อืม
ตาดีจ้า
และเวลาเจอบัดดี้พูดว่าโป้ง
ปิดเลย
โอเคค่ะ
เร็ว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 
อ๋อป้าดีรู้แล้ว
ปิดเร็ว
เปิดไอ้นี้ไงที่เป็นแอโรบิกไง
เต้นดาวนะเต้นยังไง
ใช่ที่เต้นที่เต้นแบบนี้ไงที่เราเต้นตามกันที่เป็นการ์ตูนอ่ะ ใช่ไหม
ที่ป้าป้าเปิดให้อยู่อะ
เอาไหม
ใช่เอา
แม่อยากเห็น
แล้วก็เต้นตาม
ทุกคนต้องเต้นตาม
จัง
ออกกำลังกาย
อยู่นะ
ตึง
อยากติดตามมาเล่
รู้เท้าดำหรือเปล่า
โอเคได้ค่ะอ๋ออยากเต้นตามบัลเล่ต์
เท้าดำไหมคะลูก
แต่ดิ้นตามมาเลย
ไปล้างนะ
ถ้าเท้าดำอยากขึ้นโซฟา
ไม่ตามค่ะ
โอเคกลับ
อืม
อ๋อยูจะเต้นระวังน้องนะลูก
โอ้โอ้เว้วโย่ อเด็กอ้วนก็จะเต้
เอาแล้วพรุ่งนี้ยูไปเรียนบัลเล่ต์หรือเปล่าอ๋อไม่ได้ไป
น
วันอาทิตย์
อยากเล่นมาเล่
ไป
วันอาทิตย์
อะ
วันอาทิตย์ลูก
เขาเต้นยังไงคะยูหนึ่ง step ค่ะยังไงคะหนึ่ง
อุ๊ย
เปิดเลย
เออเปิดบัลเล่ลิซ่า
เปิดเลย รีโมท แป้แล้วแป้วรีโมทอยู่ไหน
ธาตุหนักลองกินหนึ่งซองก่อนนะ
ยังยังนี่นี่นี่
นั่นไง
คะถ้าสมมติว่าไม่เห็นผลก็เป็นสองซองได้เลย
นี่ เด ดีดังนั่นเดเดดีดัง
หน้าทีวีอะไร
เดเด
เออเต้นแบบนั้นเหรอคะ
มีมีรีโมทไหม
ดังดังเดเดดีดัง
โอ้ยบัลเล่ท่าใหม่
แม่ แม่มาเต้น
เฮ้ย
เออระวังมือน้องนะคะลูก
เปิดเลย
รีโมทค่ะในแป้วรีโมท
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นไหมเนี่ยโน
pre-order แล้วค่ะ ของหมดแล้วลูกค้า
ใช่ค่ะ
โนโนโนนะฮะ
ยูโน่หารีโมทไม่เจอ
โนโน
ของเข้าวันที่หกนะคะ
นี่เหมือนป้าดี้เลยคนนี้
รู้ไหมว่าชุ่มชุ่มชุ่มเด็กมันเคย
พอ
ชุ่มเร่ง
ไปอะ นี่ป้าดี้ป้าดี้เต้นอยู่นี่คนนี้เป็นป้าดี้
คุณแม่เอารูปนี้ไหมคะ
นั่นน่ะ ที่พลัดกวน
ยูเอารูปนี้ไหม
พลัดพรวพรัวเออแล้ว
ไหนอ่ะ
เกลอป้าดี้คนนี้ รู้จักเลย
โอเคค่ะ
ยูไม่เต้นแบบป้าที่ไม่เต้นแบบนั้นค่ะ ตกเลยค่ะตก
แม่
เอออันนี้
จาย่าเร็วพี่ยูเรียกแม่ตอนเจ็ดเดือนนะ
คือแม่แท้
แม่
แม่
ลงไปแล้ว
แม่
เออ แม่
แต่ยูไม่เรียกแม่นะยูเรียกป้า
เปิดเลย
แม่
เอาแม่
ป้า
เปิดเปิด
พูดดีๆค่ะ
อยู่ค่ะโนหารีโมทไม่เจอเลยค่ะเออแม่
พูดดีๆแล้วเปิดให้เลย
ปฏิก็หารีโมทไม่เจอเลย
เอา iPad ไหมเปิดใน iPad ไหม
อ๋อใช่ใน iPad ได้
อาแพ้
iPad อยู่ไหนคะ iPad
อยู่หลังมามีค่ะ
ดูแลมาไหมค่ะ
นี่ค่ะ
iPad อยู่ข้างหลังมามีค่ะใช่อ๋อไม่ใช่
นี่ค่ะ
นั่นไง
เอ้
อันนี้ไง
ยจ้า
พอดีบัง
ใช่
จ้า
ไฟ
อ๋อ sorry
อันนี้ค่ะ แล้วยูก็จะเต้นโชว์ใช่ไหมคะเอาของคุณน้อย
ตานากา นี่นากา
เอาของคนนั้นก็ได้
เอาของคุณน้อย
ตานานา
คุณน้อยก็ขี้ขลาดเหลือเกินอ่ะ
ตานานาโอ้
สักครู่นะคะยู
ตานานา ตานานา
จ้าจ้า
งง อยู่
พอดีเป็นอะไร
อ๋อ
ตานานา
นา
ตานานา
นานา
ตานา
นา
อ่ะพอดีทำแล้ว
ตานานา ตานานา อายาเต้นแบบนี้นะคะ ตานานา งงเลยค่ะ อายางงเหรอลูก งงเหรอคะ
ให้บัดดี้เต้นออกกำลังกายบัดดี้แรง
ตานานา ตานานา
โอ้ ถูกใจเลยทีอันแหละ
ตานานา
ใช่เมกูหรือเปล่าอ่ะ
ตาทำพร้อมกันเลยตา
ตอน
นานา
เน อยู่จินหัวเราะ
หนึ่งสองสามตานา
ตอนน น
นา
ตกลงไม่ใช่นี่
อยู่ชินชอบกันแหละ เออ
อ๋อ นี่ที่เราฝังใจย่าทำเองตอน
ตานา
น น
นา ตา
น
นา ตา
น
นา
น
ตา
น
นานา
น
ตานา
อ๋อ จบจุ้ย ยูขาไม่รู้รอยปากกาใคร โซฟานี่ต้องเป็นที่อื่นเหรอ
เออ
อ้าว เออ
ตา
น
นา
นา
ตอนนอน
no no
อยู่ทำด้วยเร็ว
ดูทำสิ
หนึ่งสองสาม
ตา
ตา
โน
ดาดา
โน
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
เอา เดี๋ยวให้พี่ยูทำให้ใจอาดูนะคะอ่ะยูหนึ่งคนหนึ่งบัดดี้คนสองมีคนสาม มามีคนสองดิบัดดี้คนสาม
อ่ะไม่มีคนที่หนึ่ง
โอเคได้
จริงคนที่สองบัดดี้คนที่สาม
โอเค
ตอนนอน
เอายูค่ะ
จริงอ่ะ
ตัวยูค่ะ จับเลยครับ เอาบัดดี้ทำก่อนเหรอ
อายุคนสุดท้ายนะแม่หนึ่งสองสามสี่นะ
ทุกคนทำหมด
โอเค
มามีก่อนตอนนอน
ตอนโนโน เราเปลวไปเลยครับ เรื่องเนโน่ เนโน่ทำต้านานา ป้าบีป้าน้อยมาทำให้หมด
ป้าเรนโน่เนี่ย
หนึ่งสองสาม
เอายูค่ะ
อายุจริง
ยูคนสุดท้าย
ป้าลาลาลูก
เอา เอา
เอาตายาทำตายาท
เอาจะย่าทำค่ะ
แต่ จำแบบว่าต่อ
นาเบียแต่ไปโอ้ยอ้วนมาก ถึงว่านู่นหลังตก
ตัวเองทำยังคะ พี่ยุทำยังยังไม่เห็นเลย พี่ยุทำยัง ทำยังคะ
ทำแล้วเหรอ
แล้วแม่
ไหน
ไหน
แม่เมื่อกี้
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แม่ไม่เห็น
ขอดูตัวอย่างค่ะ
เออ
โอ้ใจย่าทำแล้วค่ะ เอายุทำค่ะ
ทำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ตอน
น่ากลัวว่าถ้าไปยืนอยู่ข้างถนนนะมึงแล้วทำนะ
อันนี้แม่เป็นคนหนึ่ง
เอาไปคนหนึ่ง
ห้าหมดเลยเดี๋ยวแม่ก่อน
อ่ะ
ยูยูเป็นคนที่อะไรคะ
สิบ
โอเค
อายายแป้ว
แม่ก่อน ไปต่อ
ตอน เอายุค่ะ
ไปต่อ
อ๋อมี
โตนะ
จาย่า
ต่อ
จาย่าตั้ม
เอายุค่ะยุเป็นนกคนสุดท้าย
จริงค่ะ
แต่หนู
ไปกี่ไหน
เอ๊
เดี๋ยว
อายุจินต่อไป
เอาอยู่อยู่
เล่
เดี๋ยวยูจินต้าหนานาก่อน
เออ
อืม จบแล้ว
ยายาดีใจ
พร้อมกันหนึ่งสองสามตอนอ
ต โน โน
ตัวทำมือด้วยมันก็สังเกตนะหนึ่งสองสามตอนอ
โอ้ ตรงนู้น
ตอนอ
น้อง
เดี๋ยวโดนรัวร้อง
ว่าน่าจะพูดต้าหนานาก่อนเรียกแม่อะ
เออ
ตอนอ โอ้ยเบาๆลูกดูจินดูจินดูจิน
ดูจินดูจินดูจิน
หัวน้องไม่ได้ไส้กรอกลูก
คุณแม่ไม่ใช่ว่าคืนนี้คุณแม่ละเมอพูดขึ้นมา
ตอนอ
นอนออยู่หวานร้อยนี่แบบแต่แบบนั้น
เล่นบัลเล่ไหม ไป
ตรงนี้สิ
เอาเปิดบัลเล่
เปิดด้วย
นู่นแนนโนเปิด
เดี๋ยวเรียนโน้ตเป็นสารหัสก่อนนะคะ
สรหัส
ใช่ค่ะ
โตโนโน